โอ้โห เหมือนทรายจะเข้าตาอยู่แล้ว
นี่นะไป ขุดหลุมทำอะไรมา
ให้มันจะทั้งไปไง
เขาก็จะวิ่งผ่านได้เหรอเขาก็ตกหลุมมาสิ
อืมได้ก็ต้องขึ้นให้ได้
เอาไม้ทำสะพานเหรอเอาไม้ทำสะพานให้เขาวิ่งผ่าน เอาไม้ทำสะพานให้เขากระโดดข้ามได้ไหม โอ้พี่เขาจะตกแล้วนะใกล้ล้อรถเนี่ย ใกล้ล้อรถเกินไปหรือเปล่า
ใกล้เกินเอารถมาจอดตรงนี้ต้องเร่งเครื่องตรงนี้ก็มา เร่งเครื่องตรงนี้แล้วก็มาจอดนี่แล้วก็เตรียมตัวตรงนี้
ลองดู ลองดูจะข้ามภูเขาสูงได้ไหม โอ้ยไม่ได้สิภูเขาสูงข้ามไม่ได้
ตั้งหลักไม่ตรง
พุ่งมาแรงๆพุ่งมาแรงๆ
เดี๋ยวพอนั่นน่ะ น่าสิ
วิ่งมาทางนี้เหรอ
อืม
โอ้ก็ชนนี่ นี่ต้องวิ่งข้ามบ่อก่อนบ่อน้ำเต็มๆเนี่ย อ๋อ อ๋อล้อฟรีเหรอ
โอ้โห เหมือนทรายจะเข้าตาอยู่แล้วเนี่ยทรายจะเข้าตา
เอา ตายมันจะกระเด็นเข้าตาล้อฟรีไปไม่ได้แล้ว อ๋อ
ถอยหลังก็อยู่
ถอยหลังได้ไหมถอยหลังก็ไปไม่ได้เดินหน้าก็ไปไม่ได้ ช่วยค้ำหน่อย
ใครมาช่วยดี
โอเคพ่อมาช่วยค้ำให้อึ๊บมันจะดันดันรถขึ้นไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค้ำอย่าเพิ่งค้ำเพราะไม่ต้องค้ำหรอกเอารถเคนมาช่วยเลย
โอเคเคนมาแล้ว
ดูนะผมจะบดหินให้ดู
เคนมาช่วยแล้วโอ้
รถรถบดหิน คือกำลังบดหินอยู่ โอ
เคน้มาช่วยแล้ว โอเคเคนมาช่วย
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมขอให้มันขึ้นเองครับ
อันนี้ไงเคนเขาเกี่ยวล็อกให้แล้ว
เดี๋ยวผมกำลังจะบดหินอยู่ ให้ล้อมาบัง
ได้ยัง โอเค งั้นเคนช่วยดึงแล้วนะผมดึงให้แล้วนะครับ
มดพ่อ
เออหมอถอยออกมามาอยู่ฝั่งนี้มะมาอยู่ฝั่งนี้
มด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 แมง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 
ใช่ไงโอเคเคนดึง
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวขอไม่อยู่ฝั่งนี้ได้ไหม
ได้เคนดึง
เพราะเนี่ย
ฟึบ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  ฟึบ เคนดึงแล้วนะ โอเค
อืมได้แล
ได้แล้้
ว
วมาได้แล้วโอเค
อุ้ยลืมปลดเชือกอือ
ขอบคุณครับ เลือกล็อก อ่าสะพานข้ามสะพานยังไง ข้ามสะพานมา
ไม่ท่อน้ำด้วย
นี่ไงสะพานที่เราทำ
ไม่ไม่ต้องมันน่าจะข้ามได้จริงๆถ้ามันข้ามไม่ได้ก็ช่วยช้ำค้ำหน่อย
โอเค ได้ไหม โอ้ย ขึ้นด่านไม่ได้แล้วขึ้นฐานไม่ได้แล้วมาค้ำไม้ เห็นไหมเนี่ยต้องใช้สะพานส่งล้อให้ตรงนะค่อยๆค่อยๆเราจะดูซิอยู่มาได้ไหม
อืมไม่ตรงไม่ตรง
ดูสิ three two one
ต้องเอาล้อต้องเราต้องเอามือให้ล้อขึ้นสะพานไปนิดนึง
อ่าประคองว้า ตก ตรงตรงตรงโอ้น่ะเห็นไหมได้แล้วมะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอ้ยนะไปได้แล้ว
ตรงนี้รถติดลมอ่ะ
โอ้ย รถติดลมแล้วเคนมาช่วยหน่อยเคนมาแล้ว
อ๋อ เคนมาแล้วเคน
ครับ โอเค นี่นี่ดึงนี่ดึง ว้ายโอ้แรงมากเลยดึงเคนล้มไปเลยมะ ไหนไหนไหนมอนสเตอร์ดึงใหม่สิ
เคนดึงไว้อยู่
เคนดึงไว้อยู่ว้าวว้าวดึงเคนจนล้มแรงมากเลยปลดสายเชือก ปลดสลิงครับ ปลดสลิงครับ
จับให้หน่อยเอาวาง อันนี้ผมจะ
นี่นี่ให้วิ่งข้ามนี่ก่อนวิ่งข้าม
ถ้าหนูจะทำเป็นเสียเพิ่งครับให้หนูจะทำหลุมนี้
วิ่งข้ามก่อนให้ได้ก่อน
เนี่ยจะทำหลุม เอาหนามันก็นานเนี่ย
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวผมขอทรายอย่าเพิ่งครับ
เดี๋ยวเอาทรายไปใส่ล้อสิลูกเดี๋ยวทรายมันเข้าล้อนะ ว้ายแล้วเราจะเล่นในบ้านไม่ได้แล้วนะ อ๋อข้ามสะพานไม้
พอเล่นไม่เป็น
ข้ามสะพานไม้เอาล้อ
จืดจืดจืด
กลับมาใหม่กลับมาใหม่โอ้โหเดินหน้าขึ้น เดินหน้าขึ้นเดินหน้าขึ้น
มีหินมาโปะไว้อยู่ โปะสะพานไว้อยู่
ออกแรงหน่อยถอยหลังแล้วก็โยกอีกรอบนึงไปได้อีกรอบนึง
อืม
โอ้น่าจะได้แต่ สะพานไม้สะพานไม้ สะพานไม้พอจะไปได้ไหม
หยอดล้อทีละล้อ
ว้ายทรายมันก็จะเต็มล้อ
เทใส่ยุง
นี่ข้ามสะพานไม้ไปได้แล้ว
พ่อ
เห็นนะถอยหลังกลับมาโอ้ เอ็กแม็กเรา
พ่อดูเนี่ยมีกระป๋อง มีกระป๋องสวาฮานังหาหมูซามังลาสังด้วย
มอนสเตอร์เรา นี่
เอ้ย
หักเลย
โตมาแล้วนางพุทธาเบตวามาลังครับ
สวดมนต์ด้วยเหรอเล่นไปด้วยสวดมนต์ไปด้วย โอ้เป็นความสะอาดเหรอให้รถมอนสเตอร์วิ่งเหรอ
เลีย เคเลีย ปเนตนังเนี่ยบ้านปเนตนัง เคยเห็นบ้านปเนตนังไหม
โอ้มอนสเตอร์จมดินหมดแล้วมะ
เฮ้ย
มอนสเตอร์ไปไม่ได้แล้ว นี่ เอ็กคาเวเตอร์ต้องมาช่วยโอ้
ระวัง สายก็จะล่วงสายล้ออีก
เอ็กคาเวเตอร์ต้องมาช่วยโอ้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  โอเค
เดี๋ยวเกี่ยวล้อนี้เกี่ยวล้อนี้
โอ้ เดี๋ยวล้อหลังเหรอโอเคดึงเดี๋ยวผมกดขากับจ๊อกหรือว่าไปนั่งตรงนู้นสิตรงนี้กล้องบังกล้องกล้องไม่เห็น
กล้องอยู่ไหน
อยู่ตูดอยู่มานะ โอ
เดี๋ยว้ผมขอเดินเครื่องไปด้วย
อ่าเดินเครื่องมาด้วยช่วยกัน ช่วยกันเดินหน้ามาโอ้อย่าบังสิไปยืนนู่น โอ้ โอเค ผมช่วยได้แล้วนี่ เห็นไหมไปได้แล้ว มอนสเตอร์
โอ้พ่อเนี่ยเราต้องปัดไฟกันใหญ่เลย
ปัดทำความสะอาดมอนสเตอร์หน่อย
เดี๋ยวเข้าบ้านแน่นอนปัดเกินปัดปัดปัด
เข้าบ้านไม่ได้แน่นอนแล้ว
พ่อเอาพิซซ่าร้อนๆไหมครับ เราจะทำให้อยู่นะครับเอาพิซซ่าร้อนๆไหมครับพ่อ
วายไม่เอาแล้ว
ต้องเอาครับถ้าไม่เอาผมจะไม่แจกขนมครับ
นี่
พ่อเดี๋ยวผมจะตัดพิซซ่าร้อนๆให้เล้ยนะครับ
เห็นแล้วกลับแล ว กลับไซต์งานแล้วอู้ เคนสวิงมาปุ๊บ โอ้โห เคนจะมาช่วยแล้วนี่
โอ้ยมันจะทำเจนจะมาได้ไหม
ไปได้ไหม เดินหน้าหน่อยสิ
แม่ครับหนูขอ จักรยานเล่นข้างนอกได้ไหม
ได้ครับ
นี่ไงเรามีจักรยานเบนซิน อยู่ เนี่ยจักรยานเบนซิน ก็เป็นจักรยานเบนซิน
ได้ไหม
พ่อเป็นไม้แก้น้ำโอเคไหม
โอเคพ่อไปเป็นไม้กั้นโอ้วิ่งข้ามได้แล้ว มาระวังรถมา
เซย่านี่นี่มันรถเซย่า
ใช่วิทยา
เซย่าเยอะเลยอ่ะ
ข้ามได้ไหมไม่ได้แล้ว อ๋อไม่ได้แล้วโอ้
พ่อครับช่วยหนูหน่อย
ไม่ได้เลย โอเคเดี๋ยวเคนช่วยดึงนี้ก่อนแป๊บนึง
ครับ
โอ้ โอเคเคนดึงช่วยขึ้นมาแล้วโอ้ขอบคุณครับ